ผมมาอยู่ที่ห้องคอนโด Ideo จุฬาสามย่านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมกันเลยครับว่าภายในห้องเป็นไงบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับเอ่อเป็นห้องแบบหนึ่งห้องนอนครับ ซึ่งทางโครงการเนี่ยเอ่อได้ให้ชุดครัวมาให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้คือส่วนของที่วางทีวี แล้วก็ตรงโต๊ะทำงานนะครับ บริเวณเนี้ยเอ่อมีผู้เช่าที่เป็นเอ่อนักศึกษาซะส่วนใหญ่นะที่จะเป็นนักศึกษาแล้วก็คนที่ทำงานอยู่ในเมืองนะครับ ก็เลยมีฟังก์ชันของตรงโต๊ะทำงานเนี่ยเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ ก็มาดูกันเลย ตรงนี้ผมออกแบบให้เป็นที่วางทีวียาวประมาณสักเมตรสามสิบนะครับ ซึ่งตรงเมตรสามสิบตรงนี้ก็ผมได้ออกแบบระแนงตรงนี้ขึ้นมาครับ เป็นระแนงสีเทานะครับ ลึกประมาณ สิบสอง เซน ซึ่งมีความเหลื่อมกับตัวฝ้าตรงนี้อยู่ ก็ใช้ความเหลื่อมของตัวฝ้าตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ใส่ตัวระแนงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังนี่เป็นปรุระแนงเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นสีลายคาปูชิโน่ตัดกับสีเทาเข้มนะครับ ตรงนี้ทำให้ภาพของห้องเนี่ยดูอบอุ่นขึ้นนะครับ ใช้ตัวไม้คาปูชิโน่เข้ามาผสมนะครับ แล้วก็ตัวตู้วางทีวีตรงนี้นะครับ มีลิ้นชักนะครับ ข้างล่างใส่ของนะ ไม่ใส่ของ ตรงนี้เป็นโซฟานะ ตรงนี้เป็นโซฟาของ อีเกีย นะครับ โซฟาตัวนี้นะครับ เป็นผ้าคลุมเอาไว้เฉยๆนะ ตรงนี้ผมไปเลือกซื้อกับทางลูกค้าเลย แนะนำว่า ตรงนี้เป็นผ้าคลุมนะครับ แล้วก็สามารถถอดผ้าคลุมตรงนี้ออกมาได้นะครับ เดี๋ยวถอดให้ดูนะ ถ้าในห้องเนี่ยมีคนมาพักเพิ่มก็ตรงนี้ก็ยกออกมาเป็นเตียงได้เลย นี่ครับ เตียงขนาดประมาณห้าฟุตนะครับ ยาวตรงนี้สองเมตรได้พอดีเลยนะฮะ นี่นี่นี่ นี่ตรงนี้เป็นฟูกนะครับ อ่า เป็นฟูก หนาประมาณสี่นิ้วได้นะครับ เป็นฟูกแบบฟองน้ำนะครับ ก็ใช้งานได้ดีครับ แล้วก็ประกอบง่ายมากเลยนะครับ ก็ใช้เวลาประกอบประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ แต่ต้องใช้คนประมาณสองคน นี้ก็พอดีทางลูกค้าก็เป็นเพื่อนผมเองก็เลยช่วยกันประกอบ แล้วก็ หน้าตาออกมาใช้ได้เลยครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ทั้งสองอย่างเลย นะ เวลาเก็บก็ง่ายๆนะครับ แค่พับตรงนี้นะ นะ พับขึ้นมาแล้วก็ยกขึ้นไปนะครับ แค่นี้เองนะครับ ยก ยกขึ้นไปสวมนะครับ นะฮะ เท่านี้นะครับ แล้วเราก็ เอาผ้าคลุมเนี่ยกลับไปคลุมเหมือนเดิมครับ โอ้ เหนื่อยเลย ครับ เตียงแบบพับตรงนี้ประมาณเมตรห้าสิบ กางออกมาประมาณยาวประมาณสองเมตรครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่า ฝั่งตรงนี้นะครับ เป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานเนี่ยยาวประมาณอยู่ ยาวอยู่เมตรเก้าสิบครับ แล้วก็ด้านบนนี่เป็นตู้ใส่ของนะฮะ นี่เป็นตู้ใส่ของ เป็นชั้นวางของ วางหนังสือ แล้วก็ชั้นลอยตรงนี้ก็เป็นชั้นวางของวางหนังสือเองนะครับ ส่วนข้างใต้ตรงนี้นะครับ มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นั่งทำงานได้ครับ ไฟแสงขาวนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ ตรงนี้ก็ที่โต๊ะทำงานก็เป็นลิ้นชักทั้งหมด นะครับแล้วก็ตัวสีไม้ทั้งหมดนะครับก็เป็นสีเทาเข้มเป็นวัสดุไม้ particle เคลือบเมลามีนนะครับซึ่งสามารถเช็ดทำความสะอาดได้นะครับโดนทินเนอร์ก็ได้นะครับวางแก้วน้ำได้นะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้โดนแอลกอฮอล์ได้โดนสารเคมีได้นะครับอายุการใช้งานก็ใช้กันเป็นสิบปีเลยนะครับสำคัญก็คือตัวรางลิ้นชักตัวนี้นะครับตรงนี้รางลิ้นชักเนี่ยก็เป็นของฮาฟเล่ครับแล้วก็บานพับก็เหมือนกันครับเป็นของฮาฟเล่ทางร้านเราเลือกใช้ของที่มีคุณภาพที่ตัว fitting มากๆเลยนะครับเพราะว่าการใช้งานเนี่ยเราต้องดึงเข้าดึงออกอายุการใช้งานถ้าเกิดว่าใช้ของไม่ดีเนี่ยมันก็เสื่อมเร็วครับก็ ประมาณนี้ครับตรงนี้เป็นส่วนของห้องรับแขกนะครับก็เป็นทีวีแล้วก็โต๊ะทำงานเดี๋ยวพามาดูในห้องนอนกันนะครับอ่าตรงห้องนอนตรงนี้นะครับเป็นเป็นโถงยาวประมาณสามเมตรคูณสามเมตรได้นะครับตรงนี้ก็เดิมเนี่ยไม่มีหัวเตียงนะครับทางผมก็ได้ออกแบบเตียงนะครับเป็นเตียงยกพื้นขนาดห้าฟุตแล้วก็หัวเตียงแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งขึ้นมานะครับตรงนี้อาจจะให้ดูก่อนตรงหัวเตียงนี้นะครับหัวเตียงเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเคยเป็นเสาเสาต้นใหญ่ๆนะครับลึกออกมาประมาณสิบห้าเซนอยู่ผมก็ได้ออกแบบทำเป็นหัวเตียงนะครับแล้วก็เป็นบ่าวางของขึ้นมานะครับแล้วตรงด้านหลังนี่ก็ใช้อารมณ์เดียวกับตรงทีวีก็เป็นระแนงไม้คาปูชิโน่นะครับแล้วก็ใส่ไฟ แอล อี ดี เข้าไปที่หัวเตียงตรงนี้นะครับสามารถเปิดปิดได้จากทางหัวเตียงนี้เลยนี่ตรงนี้นะครับตอนกลางคืนถ้าปิดไฟตรงหนังแล้วนะครับที่เพดานแล้วก็สามารถใช้ไฟตรงที่หัวเตียงได้เลยนะครับก็ดูหน้าตาสวยดีนะครับตอนกลางคืนแล้วก็เป็นไฟสลัวๆแล้วก็ฝั่งตรงนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งครับตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าที่ทางโครงการเขาให้มาครับฝั่งนี้นะครับกับฝั่งนี้สองอันนี้สองก้อนนี้ผมไม่ได้ทำนะสีเดิมของเขาก็เป็นสีเทาเข้มนะครับแต่ตรงนี้ก็ผมก็ได้ออกแบบเพิ่มเป็นโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ประมาณเก้าสิบเซนนะครับแล้วก็ทำชั้นไม้เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นที่วางของวางหนังสือวางของแต่งบ้านได้นะครับตรงนี้เป็นกระจกเงานะครับสามารถเปิดใส่ของได้อีกอันนี้โต๊ะแป้งนะครับชั้นพวกนี้ก็ใส่ของได้หมดเลยด้านบนก็ทำขอบไม้ยื่นออกมานะครับฝังไฟ แอล อี ดี สีขาวเข้าไปนะครับตรงนี้เป็นสวิตช์ไฟแล้วก็เป็นปลั๊กสำหรับพวกไดร์เป่าผมนะครับเปิดปิดเปิดปิดไฟตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นโต๊ะข้างเตียงนะครับก็เป็นฉากตรงนี้ความลึกประมาณแค่สี่สิบเซนเองนะครับก็เพื่อให้ตรงนี้มีที่นั่งได้นะครับทำลึกมากไม่ดีนะครับก็ทำให้แค่พอประมาณวางของได้เท่านั้นส่วนมาดูตรงนี้ครับตรงเตียงนี่เป็นเตียงยกพื้นขนาดห้าฟุตนะครับก็ตรงนี้เนี่ยผมทำเป็นลิ้นชักนะครับอยู่ข้างใต้เตียงเป็นเตียงยกพื้นอีกแล้วนะนี่เป็นลิ้นชักหมดเลยครับใส่ของไว้ใต้เตียงได้นะครับเวลา เราใช้พื้นที่เตียงให้เป็นประโยชน์ทั้งหมดเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเตียงยกขึ้นมาแล้วใส่ของไม่ได้นี่ก็ ก็เสียประโยชน์ไปเปล่าๆนะครับตรงนี้ก็เป็นรางลิ้นชักลูกปืนเหมือนกันนะครับทำรางลิ้นชักทั้งสองฝั่งเลยครับนี่เป็นที่ใส่ของทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งนี้ก็ใส่ของเหมือนกันนะครับนี่นี่นะครับสามสามช่วงนะครับทำไมไม่ทำสี่ช่วงครับเพราะว่าตรงส่วนหัวเตียงตรงนี้เนี่ยยังเป็นเอ่อเป็นโต๊ะข้างเตียงลูกค้าซื้อยกลอยมาวางนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นส่วนของชนกับผ้าม่านเนี่ยก็เลยซื้อแบบยกมาวางดีกว่าประมาณนี้ครับสีก็ยังเป็นสีโทนสีเทาเข้มแล้วก็สลับกับไม้คาปูอยู่เหมือนเดิมนะครับค่าเสียหายทั้งหมดนะครับทั้งสองอย่างนี้นะครับอยู่ประมาณแสนต้นๆครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถประมาณราคาได้นะครับแต่ละห้องแต่ละแบบแต่ละขนาดเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับสำหรับตู้ในคอนโดตู้ในบ้านใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับก็ติดตามชมคลิปต่อๆไปของทางร้านเราได้นะครับขอบคุณมากครับ